นี่ดูรอบตัวเครื่องก่อนนะครับ สภาพสินค้าไม่มีตำหนินะครับ อันนี้จะเป็นมันก็จะลอกหน่อย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีใช้นะครับ ก็ เลื่อนเลื่อนหมุนหมุนตรงนี้ครับมันก็จะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการดึง เข้าดึงออกนะครับ อันนี้ เป็นตัวกดนะครับ อันนี้ก็เป็น พวกอักษรนะครับ อักษรต่างๆ เป็นแบบ นี้นะครับ สินค้าสภาพดีนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์อุปกรณ์ แล้วก็อันนี้จะมีพวก อะไหล่น็อตนะครับไข สินค้าพร้อมจัดส่งครับ